Oh, Gadget!
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ยุยงส่งเสริมให้เล่นการพนัน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ หรือไม่ก็ไปเรียกแม่มาดูด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียก้าวพาปั่นนะครับเพื่อนครับ อยู่กับผมเฮียก้าวคนเดิมนะ เราอยู่กันที่หน้าเว็บ Fox แปดเก้า นะครับ เว็บที่ดีมีความมั่นคงและเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้เดี๋ยวเฮียจะพาเข้าไปเล่นที่เกมปั่นแปะนะเพื่อนๆนะ เข้าไปเลยนะครับ หน้าเว็บนะครับ เข้าไปที่ปั่นแปะเลยนะเพื่อน วันนี้เฮียพกทุนมาที่ สองพันเก้าร้อย นะครับผม สองพันเก้าร้อย พกทุนมา สองพันเก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวจะไปเล่นไม้ละร้อยนะเพื่อนนะ เกมปั่นแปะจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ ฝั่งสีแดงจะเป็นฝั่งหัวนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินจะเป็นฝั่งก้อยครับ นะ ไม่ต่างกันกับเกมเสือมังกรเลยนะครับ คล้ายๆกันนะเพื่อนๆ แต่เกมนี้แม่งจะลุ้นมันกว่านะครับ ใครที่เป็นแบบเซียนปั่นแปะลองเข้ามาเกมนี้ได้เลย แม่งปราบเซียนทุกคนนะเพื่อนนะ ผมดูจากสกอร์เป็นหลักนะครับเพื่อนๆครับ สกอร์จะอยู่ตรงนี้ครับ ตามเมาส์ผมนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะเพื่อน คำเตือนนะครับ คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำในการรับชมด้วยนะครับ จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนัน ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ โอ้โห ชมเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นได้เฉยครับ เปิดมาโดนแล้วนะ ไม้แรกแม่งออกหัวนะครับผม ผมไม่แทงก้อยนะครับ ไม่เป็นไรนะเพื่อน เอาใหม่ มาดิ เอาผมซ้ำอ่ะ ผมทบด้วย ทบไปสองร้อย โอ้โห แม่งออกหัวอีกแล้ว โดนไปสามร้อยนะครับ นานๆผมจะกัดกดเข้ามาเล่นสักครั้งนะเพื่อนนะ กับเกมแบบนี้นะครับผม ส่วนใหญ่ก็เล่นแต่สล็อต ผมก็เลย อ่ะ วันนี้มาเล่นปั่นแปะ แล้วก็มาอัดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันดีกว่า อ่ะ ผมทบอีกแทงสี่ร้อยนะ แทงหัว ไอสัตว์เลยแทงออกก้อย ขออภัยด้วยครับ ใช้คำไม่สุภาพนะเพื่อนนะ เอาใหม่นะเพื่อน ผมทบอีก ทบไปอีกแปดร้อยนะ เออ สวย สวยนะ สวย โอเค ทบมาก็ได้คืนมาหน่อยนะครับผม นะครับ อยู่กับผมที่เกมปั่นแปะนะครับของค่าย โอ้ ของ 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 ขออภัยนะเพื่อนนะ เราอยู่กันที่หน้าเว็บ Fox แปดเก้า แล้วผมเข้ามาที่เกมปั่นแปะนะครับ เพื่อนๆเข้าไปที่เกมไพ่แล้วก็เลือก เกมย่อยในการเล่นได้เลยนะ ผมเลือกมาที่เกมปั่นแปะนะ มาครับ โอเคนะ เมื่อกี้ทบไปดอกเมื่อกี้ก็บวกมานิดหน่อยนะครับ อันนี้เราจะอะไรดี อ่ะ ทบไป ผมทบอีกนะ เมื่อกี้แปดร้อย แปดร้อยใช่ป่ะ ผมทบอีก ทบไปสองร้อยทบไปหนึ่งพันเอาทบไป โอ้โหสวยดิเพื่อนบวกสวยๆนะครับดอกนี้เป็นไงครับผม นะ เอาดิครับบวกเป็นสี่พัน ผมขออีกสัก สี่ไม้นะครับสี่ไม้ผมไปปิงปองดีกว่านะเพื่อนนะ ห้าร้อยก่อนนะเพื่อน กลัวหน้าแห้งนะครับ ปิงปองสวยดิเออสวยงามนะเพื่อนนะโอ้โหเอาดิครับผม เพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาชมคลิปแล้วชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามช่องให้ด้วยและกดทุกปุ่มเลยนะเพื่อนนะผมขอร้องนะเพื่อน เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ของผมนะครับแล้วที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของทางช่องเราด้วยนะครับผม มาลุยกันต่อนะผมว่าปิงปองมาแล้วนะ น้ำเงินต่อไปมันก็ต้องแดงนะครับ ใส่ไปห้าร้อยบาทนะเพื่อน กันหน้าแห้งนะครับผม สวยงามโอ้โหบวกมาอีกแล้วครับผมโอ้โห เอาดิครับผม มา ทบทุนมา สองพันเก้าร้อย ตอนนี้ ห้าพัน แล้ว เพื่อนๆครับเพื่อนๆเต้นได้เพื่อนๆต้องรีบเลิกนะเพื่อนนะ ใส่แดงไปดีกว่าไปห้าร้อยกลัวมันสกอร์เปลี่ยนนะ ได้ต้องรีบเลิกเสียงไม่ต้องตามนะครับ โอ้โหไม่น่าเลย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับตอนนี้ยังเรายังบวกอยู่นะเพื่อนๆนะ ยังบวกอยู่ อ่ะใส่ไปสาม ใส่แดงนะ โอ้โหผมว่าแล้ว ไม่เป็นไรนะครับผม เรายังมาอยู่นะครับ พลาดไปสองแต้มพลาดไปสองไม้นะ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นเซียนปั่นแปะนะครับมีเทคนิคอะไรเด็ดๆนะ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะที่ใต้คลิปนะเผื่อเผื่อผมจะนำ เทคนิคของเพื่อนอะ มาลองใช้ในการเล่นดูบ้างนะครับ มาไม้นี้ผมใส่ไปห้าร้อยนะ โดนครับโดนสามไม้ติดแล้ว สามไม้ติดแล้ว อ้าว คอนทงคอนเทนต์นะคอนเทนต์คอนเทนต์ คอนเทนต์แตกไปแล้ว สวยดิเออได้เลิกสักทีเว้ยเฮ้ยมายังเป็นคอนเทนต์อยู่นะเพื่อนนะ เอาดิครับผม วัดใจนะ วันนี้ โอเคก่อนนะครับผมผมปั่นผมได้มาเท่าไหร่แล้วทบทุนสองเก้า ได้มาสามพันกว่านะครับ อ้าวขอลงก่อนนะเพื่อนนะ วันนี้ก็บวกมาพอประมาณแล้ว เพื่อนๆนะครับได้เล่นได้เล่นอะไรได้ต้องรีบเลิกนะครับผม นะเดี๋ยวมันจะ เข้าทุนเข้าเนื้อหมดนะครับผม อ่ะสนใจเล่นเว็บนี้นะครับผมเว็บเดียวกับที่ผมเล่นนี้นะคลิกไปที่ลิงก์ลิงก์จะอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับหรือเพื่อนๆจะกดสมัครมาที่กดแอดนำหน้าด้วย แอด ฟ็อก แปดเก้า เอ นะครับสมัครสมาชิกใหม่กันเข้ามาได้เลยเว็บนี้ โคตรเด็ดอ่ะเป็นเว็บประจำที่ผมเล่นนะครับผมเขามีลุ้นรับของรางวัลกันทุกเดือนตลอดทั้งปีด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมขอตัวลาไปถอนเงินใช้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ วัดดวงกันพอสมควรละ นะแล้วเข้ามาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับผม